เพจดังเปิดประเด็นใหม่ค่ะ ฟาดมือที่ 3 แย่งผัวชาวบ้าน รู้อีกฝ่ายมีลูกเมียก็ยินดีจะเป็นชู้ ลั่นเป็นชู้ถึงจะรู้ก็เอา ล่าสุดนี้นะคะเจ๊มอย108ค่ะเปิดประเด็นร้อนๆใหม่ๆนะคะที่ชาวโซเชียลนั้นให้ความสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทางด้านของดาราเห็นข่าวเพื่อนตัวเองยุ่งกับผัวชาวบ้านจึงโทรไปหาสาวคนนั้น ดาราบอกว่าว่ายังไงโกหกทำไม สาวคนนั้นบอกว่าต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องของกูกับผัวกู มึงไม่ต้องยุ่งเอาเบอร์มากูจะโทรเคลียร์เอง นี่ก็ผัวกู ตอนเนี้ยกูอยู่กับผัวกู กูจะโทรเคลียร์ต่อหน้าเลย อีพิมพ์บอกว่าขโมยเหรอ ก็คือการหยิบไปโดยไม่ได้รับอนุญาตต่างกับชู้ ถึงรู้ก็จะเอาสวัสดีค่ะ อีพิมพ์เมียทนายตั้ม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตนั้นบอกว่าแรงมาก เขาจบกับเมียเก่ายัง ซึ่งงานนี้เนี่ยหลายคนเองก็อยากจะรู้เลยค่ะว่าเป็นใครกันแน่คงต้องรอติดตามนะคะ